ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป
คุณพันไปไหนครับเนี่ย ยังไม่มาอีก
หนูก็ไม่รู้
โทรหาไหม
พี่พันธุ์ไม่ใช้โทรศัพท์
ผมว่ามีอะไรแปลกๆ
แปลกอะไรอ่ะพี่ชิน
ก็ช่วงนี้คุณพันดูแปลกๆ
โอ้ยพี่พันธุ์เขาแปลกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อะไรของเขาเนี่ย ชุดที่ใส่ เอเลี่ยน
ฉันจะเป็นเอเลี่ยนให้
ทำไมไม่ใส่ชุดแวมไพร์อ่ะ
ฉันอยากเป็นเอเลี่ยน
อะไรเนี่ย
ก็เท่ดีนะครับ
เมื่อวานยังทำหน้าตึงๆใส่กันอยู่เลย ทีงี้จะมายิ้มให้ เดาใจไม่ถูกแล้วนะ เอเลี่ยน เอ๊ะ หรือว่าเขาจะ เนียนว่าตัวเองไม่ใช่แวมไพร์เพราะไป มาเมื่อคืนใช่ไหมใช่แน่นอน เฮ้ยแยม
อะไรเนี่ยพี่โย
ใส่นี้ไว้เชื่อพี่
ไม่เอามันร้อน
ไม่ร้อนใส่ไว้จริงๆ
หนูร้อน
ใส่ไว้ไม่เอาใส่ไว้
ไม่เอา
นี่ท่านโย
เชื่อพี่
ไม่ชอบแวมไพร์และกลัวฉันขนาดนั้นเลยหรือ
ไม่เอามันร้อน
ใส่ไว้นี่ไงเป็นคู่กันเนี่ย
พี่โย ไม่เอา
มา เราเริ่มถ่ายกันเลยดีกว่าครับ
มาพี่โยลุยกัน
อืม
สรุปนี่พี่ดูไม่ออกจริงๆหรอหรือพี่แกล้งโง่
ฮะ
พี่พันธ์อะเขารู้ว่าพี่ชอบเอเลี่ยน เขาเลยจะเป็นให้พี่ชอบไง เขาจีบพี่ หนูดูอยู่ห่างๆอะยังรู้เลย พี่ไม่ต้องไปกลัวพี่พันธ์เขาหรอก คนอย่างพี่พันธ์เนี่ย เขาไม่มีทางทำร้ายคนที่เขารักหรอก
ไปครับ ไปซ้อมกัน
มาอีกแล้วเหรอ รีบไปแล้วนี่ พี่พันธุ์เล่นแข่งเหมือนเดิมเดะเลย
ก็ฉันแสดงเป็นเอเลี่ยน ท่านเอเลี่ยนก็แข็งๆแบบนี้แหละ ถึงสมบทบาท แล้วทีมหมูหัวแดงเล่นไม่สมจริง ทำไมท่านแก้มใสไม่ว่าบ้างอะ
ไปเตรียมเปิดร้านดีกว่า
คอยดูนะ ถ้าคลิปนี้ไม่ดังนะ พี่จะเปลี่ยนสีผมให้ดู
แหมมันก็น่าจะดังอยู่แหละ คลิปแรกก็ดังมาทำเป็นพูด
งั้นเดี๋ยวหนูไปช่วยเปิดร้านแล้วกัน พวกพี่จู่จีกันไปเลย
หืม อ่ะอ้าวเฮ้ย
ท่านโยกลัวฉันทำไม
เปล่า ไม่ได้กลัว
ท่านไม่ได้ชอบแวมไพร์จริงๆใช่ไหม
เปล่า ไม่ได้ไม่ชอบ
ถ้าท่านเปิดใจกับแวมไพร์ไม่ได้ ฉันจะเป็นเอเลี่ยนที่ท่านชอบให้
เออ เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ฉันตัดสินใจมาแล้ว ฉันจะทำเพื่อท่าน ไม่เป็นแวมไพร์สักชาติหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอก ฉันเองก็ไม่อยากเป็นแวมไพร์ ท่านยังมีอะไรที่ไม่พอใจฉันอีกหรือไม่
เออ คือว่า เมื่อคืนน่ะ พันหายไปไหนมาหรอ
เมื่อคืน ฉันก็นอนกับท่านโยไง
ไม่ใช่หมายถึง ก่อนหน้านั้นน่ะ
ท่าน รู้หรอว่าฉัน
หืมจริงเหรอเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจ
พัน เออ ทำไมทำเงี้ย
อะไรพี่โย
เฮ้ย
ท่านโยเป็นอะไรหรือ
เฮ้ยพัน อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะ
ทำอะไร
อย่ากินเลือดพวกเราเลยนะ
กินเลือด
ก็ไหนพันบอกว่าพันเป็นแวมไพร์ดีไง แวมไพร์ดีที่ไหนฆ่าคน
ฆ่า
พี่โย
ไปมอบตัวเหอะพัน กลับตัวตอนนี้ยังทันนะ
มอบตัวอย่างไรหรือท่านโย
ไปมอบตัวกับตำรวจอะ ไปรับโทษแบบมนุษย์
พี่พูดอะไรเนี่ย
พี่พูดจริงนะแยมคือถ้า พันเขาเป็นแวมไพร์ดีจริงอย่างที่เขาพูดอะ เขาก็ต้องสำนึกผิดได้ เราก็ ต้องใช้กฎหมายแบบเดียวกัน
นี่ผมงงหมดแล้วนะครับเนี่ย
ฉันต้องทำอย่างไรให้ท่านสบายใจหรือ ฉันขอสารภาพกับท่านตำรวจ ฉันเป็นแวมไพร์
ไม่ใช่อันนั้น
แล้วฉันต้องทำอย่างไรต่อหรือ
สารภาพไป เมื่อวานเนี้ยเกิดอะไรขึ้น เร็ว
ให้ฉันพูดกับท่านตำรวจหรือ ฉันพูดกับท่านก็ได้นะ
พูดทุกอย่างกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือว่าฉัน เมื่อคืนฉัน ท่านโยเขาไม่ได้ชอบ หรือสนใจแวมไพร์อย่างฉันจริงๆหรือนี่
พันเป็นอะไร
ฉันร้อน แสงอาทิตย์มันทำร้ายผิวฉันอะ
ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป